Lida Tarot สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะ ก่อนไปทำงานเนอะก๊อฟก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อ วันนี้เขาคนนั้นมีข้อความรักสั้นๆอะไรที่อยากจะบอกกับคุณนะคะก๊อฟมีทั้งหมดสามกองให้เลือกนะ วันนี้ก๊อฟจะไม่มีเวลาได้คุยคุยเยอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก๊อฟงานค่อนข้างเยอะกลับบ้านดึกกลับบ้านมืดทุกคืนเลย แล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิป เพราะฉะนั้นจะไปเร็วๆนิดนึงนะคะ จะไม่ได้จะไม่ได้คุยอะไรกับเพื่อนๆพี่ๆเยอะนะ กองแรกนะคะ เรามาดูกันเลยนะ เป็นกระเช้าสีม่วงนะคะ กองที่สองเป็นกระเช้าสีชมพู และกองที่สามเป็นกระเช้าสีฟ้านะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือกกองแรกนะคะว่าเขาคนนั้นมีประโยคบอกรักอะไรสั้นๆที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ตอนตอนนี้เวลานี้นะคะ เช้านี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขอไพ่สี่ใบค่ะใบแรกค่ะ เก้าดาบนะคะ ใบต่อมา The Temperance ใบต่อมา สิบถ้วยนะคะ Ten of Chalice และ เก้าไม้เท้านะคะ ประโยคบอกรักนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ ประโยคสั้นๆ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็น ตอนนี้นะคะ คนคนนี้ที่คุณนึกถึงที่คุณคิดถึงเขา เขาอยากจะบอกว่าเขาอะคิดถึงคุณมาก เขาได้แต่หวังได้แต่รอคอยว่าสิ่งที่ผ่านมาที่คุณกับเขาเคยทำทำร้ายจิตใจกันมา เคยทำให้เจ็บปวดใจกันมา ไม่ว่าจะเป็นเขาทำคุณหรือคุณทำเขาก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้เขาไม่สามารถที่เขาจะหลุดพ้นจากความรู้สึกหรือพันธนาการความรู้สึกเดิมๆได้ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาต้องการให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เขาไม่สามารถที่เขาจะไปทำอะไรได้เลย เขาเครียด เขาทุกข์ใจนะคะ เขารู้สึกว่าคุณดูนะคะ เป็นไพ่เก้าดาบ เขาเครียด เขากังวล เขาหาทางออกไม่ได้ เขาต้องการให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เขาต้องการที่จะให้คุณกลับไปเป็นครอบครัวกับเขานะคะ เขาต้องการให้เป็น ให้มันมีการเปลี่ยนแปลง เป็น The Temperance มีไพ่ Temperance มาเห็นไหมคะ เขาได้แต่มีความหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนแปลง เขาจะมีความหวังอยู่เสมอว่าเขากับคุณจะได้กลับมาเป็นคนรักที่ไปถึงขั้นลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวกัน เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขารักคุณมาก และเขาก็อยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ อยากที่จะลงหลักปักฐานถึงขั้นแต่งงานแต่งการกับคุณเลยนะคะ มีไพ่สิบถ้วย เขาอยากมีลูกกับคุณ เขาอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะ ถ้าเวลานี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้ว คนคนนี้ยังไม่สามารถหลุดออกมาจากพันธนาการตรงนั้นได้ ระหว่างเรื่องราวเขากับคุณได้ เขาได้แต่มีความหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ โชคชะตาจะมาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกัน ได้กลับมาเป็นคนที่รักกัน แล้วก็มั่นคงกันไปถึงขั้นแต่งงานแต่งการมีลูกมีเต้า มีความสุขด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ กับคนกองนี้นะ ใบแรกค่ะ codependency นะคะ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน first ค่ะ Forgiving and learning ให้คุณเรียนรู้และให้อภัยกับความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดกับคนคนนี้นะคะ Children ค่ะ คนคนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวเก่า ในเรื่องของลูก ในเรื่องของภาระอะไรต่างๆ ที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีความ ไม่เข้าใจกันนะคะ หรืออาจจะมีปัญหากัน ไม่คุยไม่พูดกัน ตอนนี้มีการปิดกั้น มีการบล็อกใจบล็อกการสื่อสารก็ได้ แต่คนคนนี้เขายังรักคุณอยู่ เขาต้องการให้คุณให้โอกาสและให้อภัยกับเขาอยู่นะคะ เขาต้องการให้คุณให้อภัยเขาให้โอกาสเขา ซึ่งนางฟ้าก็มายืนยันนะคะว่า คุณต้องให้รู้จักให้อภัยนะคะ ปล่อยวางแล้วก็ให้ความรักครั้งเนี้ย มันเป็นบทเรียนที่มันไปสอนคุณนะคะ ถ้าเกิดในกรณีคนคนนี้กลับมานะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าคุณยังสามารถที่จะให้โอกาสให้อภัยกับเขาได้ไหม เพราะเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวเก่าหรือเรื่องลูกเต้าเขาที่เขาต้องไปดูแลรับผิดชอบ บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรืออาจจะมีลูกติดฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ แต่มันจะมีปัญหาเรื่องเด็กเข้ามานะ หรือไม่อีกในหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้มีภาระพันธะ มีลูกติดหรือมีครอบครัวเก่าที่เป็นภาระนะคะ ก็ให้คุณแสดงความรักความรู้สึกออกไปที่มันเป็นความรักแบบเด็กๆ มีความสดใสน่ารักร่าเริงนะคะ คนคนนี้นะ เขาอยากจะบอกว่าณเวลานี้เขาได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้มาเป็นครอบครัวกับคุณ มีลูกมีเต้าใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ เรามาดูข้อความในใจเขากันนะคะ ขอข้อความในใจสี่ประโยคค่ะ หยิบกันตรงนี้เลยนะ คุณคือคุณคือคนในฝัน นะคะ ต่อมาค่ะ ทั้งรักทั้งเกลียด เราก็ไม่รู้ว่า อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรือเปล่านะ รักก็รักบางทีก็รู้สึกแบบโมโหอะค่ะ น่าจะเป็นประชดมากกว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญระหว่างคุณและฉัน แล้วก็มีอะไรก็ให้พูดกันตรงๆนะคะ อันนี้คือข้อความสั้นๆที่เขาอยากจะบอกกับคุณ นะ คนกองที่หนึ่งยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรัก ขอให้คุณเจอรักแท้ เจอรักที่ดีที่เป็นคู่แท้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ก๊อฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ผู้ที่เลือกกระเช้าดอกไม้สีชมพูนะคะ กองที่สองนะคะ ต้องขอโทษด้วยเมื่อกี้รู้สึกว่าก๊อฟจะหยิบดอกไม้สลับกันนะคะ สีฟ้านั้นเป็นกองที่สามนะ กระเช้าสีฟ้าเป็นกองที่สาม สีชมพูเป็นกองที่สองนะคะ น่าจะพูดผิดเพราะก๊อฟค่อนข้างรีบนิดนึงนะคะ ก็ <coughs> เรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณนึกถึงเขาคนนั้นเขามีข้อความบอกรักหรือประโยคบอกรักสั้นๆอะไรอยากจะบอกกับคุณ ตอนนี้เวลานี้เช้านี้นะคะ เวลาไหนก็ได้ที่คุณเข้ามาดูนะคะ ขอพลังงานไพ่สี่ใบค่ะ ใบแรก The Sun มาเลยค่ะ ใบต่อมาสามดาบ ใบต่อมา The World และ หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็น The Chariot คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีระยะไกลจากคุณ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างเชื้อชาติได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละประเทศได้หมด เป็นคนที่อยู่มีระยะทางไกลกับคุณ มีความแตกต่างกับคุณนะคะ ในบางคนถ้าเป็นคนไทยเหมือนกันอาจจะเป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตต่างชาติ หรือเป็นคนไทยด้วยกันแต่ต้องไปทำงานไปประจำตามต่างจังหวัดอำเภอต่างๆ อำเภอที่ไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณ จังหวัดที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันกับคุณ คนคนนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเป็น ข้าราชการทหารตำรวจหมอแพทย์ ข้าราชการทุกอย่างอะค่ะนะคะ ที่เป็นระดับอาวุโสแล้วผู้บริหารแล้วมีตำแหน่งที่สูงแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่มีการเดินทางบ่อยๆนะคะ มีการโยกย้ายไปทางนั้นทางนี้ไปทำงานตรงนั้นตรงนี้บ่อยๆนะคะ เขากับคุณค่อนข้างมีระยะทางไกลกัน ที่ผ่านมาถ้าเกิดคนคนนี้เคยทำให้คุณเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นเจ็บปวดในเรื่องของ third party รักสามเศร้าเราสามคน หรืออาจจะเจ็บปวดในเรื่องของอื่นๆ ความคิดทัศนคติ ที่ไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันนะคะ ในไม่ช้าคนคนนี้นะ เขาจะมีการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณมาขอโอกาส แล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดอะค่ะ เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะให้ได้มาเจอกับคุณ แล้วมาขอเริ่มต้นความรักใหม่ที่เป็นความรักที่เติมเต็มเป็นหนึ่งถ้วยกันอีกครั้งหนึ่ง และเขาพร้อมที่เขาจะเป็น The Sun ให้กับคุณ เพราะคุณคือทุกอย่างในชีวิตเขาเป็น The World และ The Sun มาขยายกันเลยนะคะ คนคนนี้เป็นไปได้คุณอาจจะกำลังรอคอยเขาอยู่ เป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลได้อยู่คนละที่คนละถิ่นคนละจังหวัดคนละอำเภอได้ ในไม่ช้านี้เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ถ้าไม่เดินทางมาหาคุณก็อาจจะติดต่อกันผ่านทางโลกโซเชียลหรือทางโทรศัพท์ วิธีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดในกรณีบางคู่บางคนอาจจะไม่ได้คุยกัน หรือบางคู่บางคนกำลังรอคอยเขาอยู่ ในไม่ช้าเขาจะมาหา เขาจะทำทุกวิถีทางจะฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาหาคุณให้ได้นะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขารักคุณมาก เขาบอกว่าให้คุณรอเขาหน่อยนะ เขากำลังพยายาม เขาอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแบบมีความสุข แล้วเขาก็จะพยายามที่จะมาหาคุณให้เร็วที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้เขาต้องขอโทษ เขาเองเขาก็เสียใจที่เขายังไม่สามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้ แต่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณมาก คุณคือทุกอย่างในชีวิตเขา คุณคือแสงสว่างในชีวิตเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ ใบแรก To Love ค่ะ เขาเป็นรักแท้ของคุณนะคะ ใบที่สอง Worth Waiting for ค่ะ มันคุ้มค่านะคะ รักครั้งนี้ที่จะรอ Deception ให้คุณถอดหน้ากาก ออกจากออกออกจากความเป็นจริงซะ เขาเรียกว่าให้คุณใส่อย่าใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ เพราะคุณอาจจะไม่แสดงออกหรือตัวเขาคนนั้นก็ได้นะคะ ที่ไม่ยอมแสดงความรักที่ชัดเจนกับคุณ ในไม่ช้านี้ถ้าเกิดในกรณีเขายังใส่หน้ากากเข้าหาคุณ คุณยังไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงคิดยังไง คนคนนี้จะถอดหน้ากากแล้วหรือตัวคุณก็ได้นะคะ ให้คุณเปิดใจคุยกันนะ อย่าใส่หน้าอย่าใส่หน้ากากเข้าหากัน เพราะเขาว่าคือรักแท้ของคุณ คุณคือรักแท้ของกันและกัน และรักครั้งนี้มันปลอดภัยที่จะรัก มันเป็นความรักที่คุณเชื่อถือได้ เชื่อมั่นได้ แล้วก็คุ้มค่าที่คุณจะรอคนคนนี้ด้วย อันนี้คือไพ่นางฟ้านะคะ ที่ออกมาแนะนำ แล้วก็ประโยคที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ สี่ประโยคค่ะ ฉันเสียความรู้สึก ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำอะไรกันให้เสียความรู้สึก ฉันอยากแต่งงานกับคุณ เห็นไหมคะ เขารักคุณจริงๆนะคนเนี้ย คุณคือทุกอย่างในชีวิตเขาอะค่ะ อย่างเงียบใส่กันแบบนี้ได้ไหม คุณอาจจะไม่คุยกับเขาตอนนี้ นะคะ และประโยคสุดท้ายค่ะ ได้แค่แอบมอง คุณกับเขาน่าจะมีระยะทางไกลกันจริงๆอะค่ะ แล้วก็งอนกันไม่พูดกันนะ อันนี้ก็เป็นประโยคสั้นๆ ความรัก ข้อความรักสั้นๆที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe ให้ก๊อฟด้วยนะคะ ก๊อฟก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ กระเช้าสีฟ้านะคะว่า เขาคนนั้นนะคะ มีประโยคข้อความรักอะไรสั้นๆที่อยากจะบอกกับคุณตอนนี้เวลานี้เช้านี้นะคะ หรือเวลาไหนก็ได้นะที่คุณเข้ามาดู ขอพลังงานไพ่สี่ใบค่ะ ใบแรกค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ ใบต่อมาค่ะ Queen of Swords ค่ะ ใบต่อมา King of Wands ค่ะ และ The Sun ค่ะ คนคนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ถ้าที่ผ่านมาตัวเขาอะนะคะ ยังไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ หรือยังไม่สามารถที่จะแบบตัดสินใจอะไรได้นะคะ ในที่ผ่านมายังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้นะคะ คนคนนี้ถ้าเขายังอยู่ในแบบในมุมของเขา หรือเขาอาจจะเงียบหายไป หรืออาจบางคนอาจจะบล็อกกันอยู่นะ เขาเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะคือแสงสว่างในชีวิตเขานะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากจะมาขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณนะคะ มีไพ่ Queen of Swords แล้วก็ King of Wands นะคะ ซึ่งไพ่ The Sun เนี่ยมาขยายไพ่ Queen of Swords คนคนนี้เขากำลังใช้ความคิด เขากำลังคิดที่อยากจะมาขอโอกาสจากคุณ อยากที่จะมาให้ความชัดเจนกับคุณ อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะคุณคือแสงสว่างของเขา และที่ผ่านมาถ้าคนคนนี้ King of Wands มาขยายไพ่เก้าไม้เท้า ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำตัวอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ อาจจะทำตัวไม่ได้ไม่ได้แสดงความชัดเจนหรือไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรให้คุณเห็นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนนิ่งคนเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรือเขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ หรือคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันนะคะ ไม่เข้าใจกัน มีการมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารบล็อกกันไม่ได้คุยกัน ขอโทษที่ค่ะลืมไพ่ใต้สำรับ หรือมันเป็นความลับเอ่อมันเป็นความรักที่มันมีความคลุมเครือเหมือน The Moon นะคะ ในไม่ช้านี้คนคนนี้จาก The Moon จะกลายเป็น The Sun ค่ะนะ เขาบอกว่าในไม่ช้านี้ขอเวลาเขาคิดขอเวลาเขาตัดสินใจแก้ไขปัญหาอะไรในชีวิตเขาก่อนในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่เขามีภาระอยู่นะคะ เขาอยากที่จะมาให้แสงให้ความชัดเจนกับคุณ เพราะคุณคือแสงสว่างในชีวิตเขา คุณคือทุกอย่างในชีวิตเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าไพ่นางฟ้าอยากแนะนำอะไร คนคนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากนะคะ เด้งมาแล้วค่ะ This could be the one คนนี้ล่ะค่ะคือคนที่ใช่สำหรับคุณ True Love คุณเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ ต่อมาค่ะ Wedding ค่ะ อุ้ย โทษทีนะคะ Wedding ค่ะ และ โอ้โห Soulmate กองนี้ ทั้งทั้ง True Love ทั้ง Soulmate ทั้ง This could be the one ทั้ง Wedding นะคะ ฟินฟินกันไปเลยนะ เช้านี้นะ คุณเป็นคู่กันนะคะ แล้วคุณก็เป็นคู่แท้กันซะด้วยนะ อะไรที่คลุมเครือที่ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้ เขายังดูเหมือนยังไม่ให้สถานะที่ชัดเจนในไม่ช้า เขาจะตัดสินใจแล้วนะคะ เขาจะมีข่าวดีมาบอกคุณแน่นอน เขากำลังคิด เขากำลังแก้ไขปัญหาในชีวิตเขาอยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความในใจเขากันนะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรนะ ขอข้อความในใจเขาสี่ประโยคค่ะ ใบแรกค่ะ เจ็บเจียนตายนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน ตอนนี้เขาเจ็บปวดที่มีปัญหากับคุณไม่ได้คุยกันกับคุณ อยากให้เราเข้าใจกันมากกว่านี้นะคะ ต่อมาค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ รักไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ฉันชอบความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วก็อันนี้ติดออกมาหล่นมาอีกหนึ่งใบนะคะก็ให้ไปเลยละกันห้าประโยค สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันตรงกันข้ามกับความรู้สึก อันนี้ก็ของคนกองที่สองนะคะ กระเช้าสี ฟ้านะ ความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกกับคุณตอนนี้นะคะ ข้อความรัก ก็ขอให้คุณสมหวังในความรักกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กอล์ฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ